จะถึงฟ้าแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไร อะไร อาจุมา สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าทุ่ม ตอนนี้ทุกคน กล่องพัสดุเต็มบ้าน แล้วเป็นของใครรู้ปะ ของทัศน์สั่งมาแบบสั่งมาขายเหรอ สั่งมาเยอะมาก สั่งมาเต็มบ้านแล้วก็ไม่ยอมแกะนะคะ แล้วตอนนี้นางก็ไม่อยู่ค่ะทุกคน ไปช่วยเพื่อนโปรโมทที่ตลาด เสร็จแล้ว มาทุกคนเขาจะให้ดูว่ากล่องมันเยอะขนาดไหน มามาลงมาแล้วลูก อุ้ย มามาแม่เองมาเร็ว มามามานี่ มามา เฮ้ย ไม่ยอมลงมา นี่เลยทุกคน จุดแรก ดูกล่องอันนี้คือของนางหมดเลยนะคะ ทุกคนพัสดุ ทุกคนอาจจะเห็นแล้วมันก็ยังดูไม่เยอะใช่ปะแต่มันไม่ใช่แค่กองเดียวไง มันกระจัดกระจายอยู่ทั่วบ้าน ทุกคนจะเห็นว่าทัชชี่เนียบมากใช่ปะแต่ช่วงเนี้ยนางไม่ค่อยว่างเว้ยกำลังทำ product ใหม่อยู่ แล้วก็ต้องเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะหัวหน้าแข่งเกมอีก ก็คือชีวิตวุ่นวายมากเลยตอนเนี้ยทัชชี่แบบเป็นคนขรึมไปแล้วอะสงสัยเวลาพักน้อยนะ อืม ก็เลยของกระจัดกระจายไม่ได้เก็บรวบรวมไว้เหมือนเดิมเว้ย พาพาลงไปดูข้างล่าง แล้วมามาล่าไปไหนเนี่ย มามาลูก มามาลงมาเร็ว แม่จะเปิดประตูบ้านแล้ว เข้าห้องก่อนเร็ว มามามาหามีเร็ว เป็นไรอ่ะ มามาเป็นไรจำแม่ไม่ได้หรอ มามา เฮ้ย มามาใจเย็นเว้ย มามาฟัง ห้ามลงไป ห้ามตามแม่ลงไปเข้าใจเปล่า รู้เรื่องปะเนี่ย เข้าใจใช่ไหม แม่มองอีก เข้าใจปะเนี่ย ห้ามตามมาเด็ดขาด และก็นี่ก็คือ สิ่งที่ไปรษณีย์นั้น คนแล้วคนเล่าแต่ละวันผ่านไป ทุกคนดูเอาเองละกัน เยอะมากทุกคน มาหยิบบ้างเหอะ ไม่กลัวเลยเหรอมันจะหายไปแบบว่าใครมาส่งของแล้วแบบหยิบกล่องเราไปคืออันนี้ทัดจะไม่รู้เรื่องเลยนะ แล้วมันคืออะไรทำไมถึงไม่ยอมเก็บ ทำไมถึงไม่ยอมแกะ ไปแกะให้รู้ดีกว่า เฮ้ย บอกว่าอย่าตามลงมา โอ้โหหัวตกใจเลยทุกคน มาบ้าห้ามตามมานะ เยอะมากทุกคน จะถึงฟ้าแล้วล่ะ สูงมาก สูงกว่าเขาอีก มาดูกันว่าทั้งกล่องนี้มีอะไรบ้าง อันแรกเลยทุกคน คืออะไรไม่รู้ ใหม่มากทุกคน Made in Germany ด้วยนะ ข้างๆเขียนไว้อะ เฮ้ย สกระเป๋าเดินทางใหม่ ซื้อมาทำไมอะ สวยอะทุกคน อ๋อ ลีโม มันเป็นแบรนด์กระเป๋านะทัชชี่ไปแอบซื้อมา มันเป็นกระเป๋าในฝันของทัชเลยทุกคน จริงมันขอเขาซื้อหลายรอบแล้วเว้ย อยากรู้เหมือนกันว่าแบบ มันเจ๋งกว่ากระเป๋าเดินทางทั่วไปยังไงความรู้สึกว่ากระเป๋าเดินทางก็เหมือนเหมือนกันอะ ดูแข็งแรงอะดูไม่แบบบุบง่ายอะ
ช่วยกูด้วย
เฮ้ย เพิ่งสังเกต ทุกคนดูตรงนี้ มันมีแบบว่า ตัวล็อกสองอันเลย อ่า ความแบบ safety อย่างนี้หรอ แกะไงอะเฮ้ย มันเป็นแบบ มันแบบ ไม่เคยเห็นกระเป๋าทั่วไปเป็นแบบเนี้ยโอ้โหกลิ่นใหม่มากอืมปกติเราจะไม่มีอีแผ่นนี้มาปิด ระหว่างกลางของกระเป๋าอ่ะ แต่อันนี้คือมีนะก็เป็นกระเป๋าอีกชั้นนึงเขาออกแบบแล้วเขาคิดมาแล้วเว้ย ไม่พังคนต้องแนบเนียน มันจะเป็นแนวแบบว่าตรงนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ ไว้ปิดอ่าพวกเสื้อผ้าที่เราใส่หรือของที่เราใส่นะคะ ตรงนี้เหมือนแบบเหมือนเป็นที่ปิดอีกชั้นหนึ่งเว้ย แทนที่จะแบบเป็นอันนี้ไปเลยแบบเหมือน backpack อะเหมือนกระเป๋าทั่วไปใช่ปะแต่อันนี้เขามีผ้ามาให้อีกชั้นหนึ่งเหมือนกระเป๋าซ้อนกระเป๋าเว้ย อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเหมือนกันนะ เป็นกระเป๋าเหมือนกันเลยนี่ อุ้ย เฮ้ยทำไมเขาทำเขาทำพังวะเนี่ยว่าทำไมเขาล็อกแล้วมันไม่ลงไปข้างล่างอ่ะ อ่าได้แล้ว <sighs> โล่ง เป็นกลมๆแท่งๆ อะไรกลมๆ ดูเป็นกระป๋องกระป๋องอะ อะไรอะ ของมันหาว่าเขาทำของมันพังปะเนี่ย ทุกคนก็เห็นใช่ไหม เปิดมามันหักเลย เขาไม่ได้ทำนะเนี่ย เริ่มเครียดแหละ ว่าจะแอบเปิดแบบเนียนๆของมันพังขึ้นเรื่อยๆเลยอ่า ถ้าซื้อที่ตีมัทฉะมาทำไมหรอแต่ปกติมันจะเป็นแบบเป็นไม้ไม่ใช่หรอแต่อันนี้เป็นพลาสติกซื้อมาทำไม ผงมัทฉะ ซื้อมาทำไม เริ่มมีของแปลกๆแล้วคืออะไร Mobile Gaming อร์มันเป็นแบบเนี้ยทุกคน มันคืออะไร มีมาทำไม ทำไมต้องมีนิ้วสำหรับเล่นเกมด้วยมันเป็นถุงมือเล่นเกมอย่างนี้หรอถุงมือใส่นิ้วอะซื้ออะไรมามีอะไรแอบเป็นความลับอีก คืออะไร number bank อ๋อเป็นกระปุกออมสินตู้นิรภัยซื้อมาทำอะไรเป็นลูกคิตตี้ซื้อมาให้ใคร เฮ้ย
ทำอะไร ทำอะไร นี่อะไร
ทำไมกลับมาไม่บอก
เพิ่งถึง นี่ของฉันมาทำไม
ก็แกไม่ยอมแกะฉันก็เลยอยากรู้ระวังหล่นโดน่หัว
นี ของฉันยังไม่แกะเลย แกะไปเถอะ
ทำไมไม่ยอมแกะของ
ว่างที่ไหนเนี่ย มีเวลาเลย
ทำไมดูเหนื่อยจังอะ โอเคเขาจะมาช่วยแกแกะกล่องแกจะได้ไม่ต้องเหนื่อยแกะเองไง
กว่าเดิม ของของผมนะครับผมจะต้องแกะเองเท่านั้นอันนี้ไม่เป็นไรผมว่ามันแกะ แล้วดูนะเลือกแต่ของแพงๆนะ
มันอยู่ในกล่องพัสดุพี่น้ำหนึ่งจะรู้ได้ยังไงว่ามันคืออะไร
อันนี้ไม่อยู่ในกล่องพัสดุสั่งมายังไม่ได้ มีกล่องอะไรเลยทำไมแกะกระเป๋าก่อน
มันอยู่ใกล้มือ
หกหมื่นแปดลูกเนี้ย
ใครให้ซื้อ
เอาตังค์ฉันทำอะไรก็ได้
นี่ไงเลยมีเงินเหลือติดบัญชีอยู่ห้าร้อยไง
ห้าร้อยอะไรตอนนี้เหลือสิบแปดบาทคือเนี่ยผมจะแอบเอาไว้แอบเงินนะแต่ตอนนี้แอบไม่ได้ละจุม่ามันรู้แล้วผมแอบปีกระปุกออมสิน
ไอ้กี้
อะไร
เห็นแกเหนื่อย
ชาเขียวเหรอ
ได้แล้ว
ชาเขียวของฉันปะเนี่ย
ฮะ
ฉันสั่งชาเขียวมา
เฮ้ยเออฉันเห็นแกส่งชาเขียวมา มีที่แปรงตีชาเขียวด้วย เฮ้ย มาทำเองเขาไม่ทำหัก
อันนี้ซื้อไม่แกแล้วเห็นแกชอบทำชาเขียวทุกวันตัวนี้มันบ้าชาเขียวมันทุกคนมันแบบลงคอร์สเรียนชาเขียวแล้วก็มี plan ว่าจะไปดูไร่ชาเขียวที่ญี่ปุ่นอันนี้ผมซื้อนี้มานะทุกคนเป็นซอส keto syrup maple syrup เป็นแบบ sugar free นะเพราะว่านี่แหละเพราะมันชอบทำชาเขียวเอาไปใส่ชาเขียว
เฮ้ยทำไมแกเป็นคนน่ารักอ่ะเป็นคนใส่ใจรายละเอียดขนาดนี้เลยเหรอ
ก็รู้รู้อยู่ว่าฉันเป็นคนแบบไหน
แกนะ เฮ้ย
นี่
ซื้อมาทำอะไร
การน้ำชาอันนี้ให้แกไว้ทำชาเขียว
เฮ้ย
อันนี้ก็ซื้อมาให้แก
น่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้ซื้อให้แกไว้ตัดกิ่งเราเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับตั้งแต่ที่จุมาทำคลิปต้นไม้อะเราก็เพิ่งศึกษาแล้วรู้เพิ่มขึ้นว่าจริงๆต้นไม้อะต้องคอยตัดกิ่งด้วยเว้ยไม่งั้นแบบเหมือนบางทีกิ่งมันสูงมากแล้วแบบเหมือนมันแย่งสารอาหารจากไอ้รากข้างล่างไปไม่ถึงมันก็จะเน่ามันต้องคอยตัดแต่งนะเพิ่งรู้
ขอบคุณครับ ใช่ทุกคนแล้วเขาแบบอยากได้มากอันนี้แบบ happy มากขอบคุณค่ะเธอซื้อมาทำไมอ่ะถุงถุงใส่นิ้วอ่ะ
ไว้เล่นเกม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเคยมาตอนเล่นพวกเกมแบบว่าตอนเรากดเยอะๆบางทีมือเรามันเหงื่อออกแบบบางทีนะ เล็บเปิดอันนี้จริงอันนี้คือเจอบ่อยมากคือแบบบางทีเล่นแล้วแบบแม่ง มันไม่ทันใจอ่ะกดกดแล้วแบบตรงเนี้ยผมฉีกหลายรอบละ
มันต้องเล่นเกมเยอะขนาดไหนอะถึงหลุดขนาดนั้นอะไม่เคยมี moment อย่างนั้นเลยอะจริงๆ
ไม่ ตรงนี้ผมแต่งหน้านะผมจะใช้ไปใช้ฟองน้ำเพราะว่าเกลียดล้างแปรงก็เลยซื้อฟองน้ำมาใช้แล้วทิ้งมา
ทำไมสวยกว่าผู้หญิงอะเราอะ
เราก็ตั้งไว้อย่างนี้แล้วก็ฟองน้ำใส่มันก็ดึงดึงได้
ฮะ
บนโต๊ะพี่น้ำหนึ่งยังไม่มีเลย
อันนี้ก็คือ
นี่อะไร อุ้ยเอาล่วง
กูแค้นมึงกูบอกเลย
อันนี้ก็คือเหมือนเดิมครับเป็นที่ใส่ฟองน้ำเป็นแบบว่าใส่ฟองน้ำแบบว่า
ทัดแกต้องมีฟองน้ำแต่งหน้ากี่อันเนาะ
อ่าตอนนี้มีทั้งหมดแปดอันครับ
แล้วพี่น้ำหนึ่งมีกี่อันคะ
ไม่มีเลยใช้มือ มาแกะให้หมดเลย
เอ้ยแกทำเยอะมาก
อุ้ย
แล้วโชว์ปุ๊บอยู่ตรงนี้
ทัดระวังอุ้ย อุ้ย เมื่อกี้ดังแป๊ะไม่ได้อะไรแต่ใช่ปะ
แตกดิ
แย่แล้ว
แตกเลย
ขอโทษ เขาไม่รู้ว่าของแตกๆเขาจะใส่เป็นกระดาษมาแกะกันมันคืออะไร
แกมาแกะที่มันแกะทำแตกก่อนไหม
กางเกงสีชมพู น่ะทุกครั้งที่เราเห็นอะไรผู้หญิงผู้หญิงอะทุกคนเขาเริ่มสับสนแล้วว่ามันซื้อให้เขาไม่ใช่
ซื้อมาฝากแกไง
จริงเหรอ
แกไม่ชอบกางเกงขายาว
พรุ่งนี้เลยอัดใส่
เฮ้ย ขอบคุณครับ
เห็นน้ำหนึ่งชอบแช่น้ำที่อ่างน้ำนะตอนที่มันแบบทำงานมันหนักๆวันหนึ่งอ่ะมันจะไปแช่น้ำร้อน ก็เลยสั่งนี้ว่าให้แบบว่าให้แกแบบทำชาเขียวใช่ไหมไปทำตรงน้ำร้อนเลย
ทำไมมันต้องไปทำในอ่างอาบน้ำด้วยอ่ะ
เอาก็ชงน้ำร้อนก็แช่น้ำร้อนอยู่ตักน้ำร้อนขึ้นมาเทใส่คนคนคน
โอเคให้แกกิน
ไม่ ที่ไปกินมามีสาหร่ายติดด้วย
ไม่ใช่ ขอป้า
ที่ทำน้ำแข็งเม็ดไง
ซื้อมาทำไมอ่ะ
ใส่ชาเขียว
เฮ้ย แกชอบกินชาเขียวของฉันขนาดนั้นเหรอวะ
ไม่เห็นแกชอบทำชอบงานอดิเรกก็ดีแล้วจะไม่มีอะไรทำ
แล้วไม่อร่อยเหรอ
อร่อย ระวังไงนะไอ้ที่ทำน้ำแข็งที่กำลังเคี้ยวได้พอดีเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อย่าไอ้คนแถวเนี้ยมันจะหยิบไปใช้ก่อน วันหนึ่งมันกดน้ำแข็งที่ตู้เย็นกูวันหนึ่งมันหมดตู้แม่งใช้หมดแล้วไม่คิดจะเติมให้กูอีกกูมาเติมเติมเสร็จปุ๊บกลับมาอีกทีหมด อันนี้เป็นหวีนี่โอ้ขาดเลยที่หล่นเมื่อกี้แตกเลย
เฮ้ย
ไม่แค่ถุงแตกอันนี้ใช้ได้อยู่ นี่เอามา
แกซื้อสีมาทำอะไรให้ฉันเหรอ
ไม่ตอนที่เราไป งาน Squid Game ที่ท่านสองมาที่เกาหลีใช่ไหม
อืม
ช่างตัดแต่งผมอะเขาสอนไงว่าตอนที่เราเซตอะมันใช้หวีทุกอันไม่ได้นะความสามารถคนละแบบบางมุมอะต้องจัดทรงอะข้างหน้าเนี้ย เราก็จัดอย่างนี้นะส่วนไอ้ข้างหลังเนี้ยต้องใช้อีซี่ซี่แบบทีๆที่แบบให้มันแบบเป็นลาย ฮะเพราะว่าทำสีชมพูมามันจะแบบกระจายไปกับสีดำเยอะขึ้นเว้ยอันนี้อะไรวะ สั่งอะไรมาวะลืมอ๋อ สั่งให้น้ำหนึ่งปกติอะน้ำหนึ่งมันชอบใช้ตาสองชั้นแบบว่าที่แบบเป็นแผ่นอะที่มันจะมีหลายๆชิ้นแล้วแกะๆใช่ปะแล้วประเด็นคืออะไรวะมันแบบ ใช้เสร็จปุ๊บมันเอาอันเก่าที่มันถอดตามาแม่งกลับไปแปะอันเดิม คือกูเห็นแล้วกูรับไม่ได้เอาอันนี้เลยเปิดปุ๊บหยิบมึงไม่มีสิทธิ์มาแปะคืนของแก
ขอบคุณค่ะ ยัง
อ่ะ
พลังของผู้หญิง
ซื้อมาให้จะได้มีทุกรสทุกสายพันธุ์เมื่อกี้ยังไม่ครบทุกสายพันธุ์
อันนี้ของท่านหรือของเขานะ
แกะมาดูดิ
เขาเริ่มสงสัย
จำไม่ได้ละ
ล่าสุดเสื้อเอวลอยเขาจะเอาไปใส่แหละมันตะโกนว่าของมัน อย่าบอกนะ พัดแกเป็นคนแบบนี้เหรอ
แก โอเค ซื้อมาให้บางทีงานลูกค้าต้องมีสีนี้ ซื้อตัวนี้มาเหรอรู้สึกว่าในภาพที่ซื้อมามันยาวกว่านี้นะ
แต่นี้มันสั้นมากเลยนะ
จริง จริงพี่ว่าพี่ก็ใส่ได้เนี่ย
เริ่มเปลี่ยนใจแล้วว่า
เริ่มแปลกๆแล้วเห็นไหมทุกคนสั่งอะไรมาอีก
อืม
เฮ้ย แกที่ฉันเปิดร้านมาเนี่ย
ที่ใส่ชาเขียวพกพา
เปิดสวนละสวนอาจุมาชาเขียว
นี่ซื้อมาให้
เดี๋ยวนะ
เห็นทำสวนไงมันต้องมีไอ้ที่แบบวัดค่าดินเผื่อดินมันแย่ปุ๊บให้มันเปลี่ยนเลย
ตอนนี้ก็คือฝั่งของพี่ทัศน์ ซึ่ง
ของกูนี่ไม่ดีเอานี้มาเดี๋ยวฉัน
<laughs> ของพี่น้ำหนึ่ง
ทำไมเธอซื้อให้เขาเยอะจังอ่ะ เฮ้ย เหมือนที่วัดอุณหภูมิขนมแต่มันใหญ่มาก
ใช่ที่วัดค่า พี เอช ดิน
จริงเหรอมีด้วยเหรอ
เออ นี่เพราะว่าดินมันสำคัญจริงๆแล้วแต่ดินเสียคือปลูกต้นไม้ไม่ได้นะ
มีพี่
ขอบคุณนะ อันนี้ชอบมาก
อืม
จะไปปลูกชาเขียว
เชี่ยอะไรวะเนี่ย ใครเป็นคนส่งอะไรมาอย่างนี้
มาทุกคนแกะต่อ
ได้ไอ้เนี่ยคือเชี่ยอะไรก่อน
อ้าว
ทำไมมันส่งมาอย่างนี้เขาทำหกเหรอ
นั่นดิไม่เป็นงั้นนะพี่ ไหน เฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร อะไร
อะไรอะพี่
อะไรไม่รู้
ทำไมจิ้งจกเหรอ ทำไมท้าทำไม
ไม่รู้มันไม่เห็นมันแต่มันแบบเหมือนเหมือนของไหว้ผีเลย เหมือน
เดี๋ยวนะพี่มันทำไมกับพวกหนูคืออะไรอ่ะ อะไรอะนี่ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่มีขนอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเนี่ย เหมือน
เฮ้ย
หมอยเลย มีกลิ่นน้ำน้ำอบด้วยอะไรวะพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
ใครเขียนด่าด้วยว่าอี
จริงเหรอ
เนี่ยอี สีแดงๆอ่ะ
คือรูปใครวะ
รูปฉันไงอะไรวะ
เขียนว่าอะไรอ่ะ
ห้าวใช่ปะห้าวเนาะห้าวไหล ไว้จำด้วย ไปห้าวตอนไหนวะ
ทำอะไรไว้จำไว้ด้วย
เขียนว่าทัศน์อนัญชนินนั่นเขียนชื่อฉันเลยนะเนี่ย เฮ้ยมันก็มีหุ่นวูดู
คืออะไร เฮ้ยมันมันเป็นแบบนั้นอ่ะ ไม่ท้าอันนี้น่ากลัวมาก
มีมีเล็บปลอมด้วยมีเล็บปลอมด้วย
อันนี้น่ากลัวมาก
มันผมใครอ่ะ
พี่
ไอ้นี่รูปผมเนี่ย
มันเขาเท่ากับลูกแกนะ
ใครส่งอะไรมาเนี่ย
ชื่อใครส่งมา
ไม่มีชื่ออะเนี่ย
อ้าว มีชื่อได้ไงอะ
ใช่ไม่มีอะไรเลย
ทำอะไรไว้จำด้วย เฮ้ย ทำอะไรไว้จำด้วย
เหมือนใช่ไหม
เขาไม่ใช่เขาจะไปทำตอนไหน
แกล้งเลย
ไม่ใช่
ใครมันจะมาส่งให้บ้านกู
ไม่รู้จริงๆถามน้องก่อนของใครเปล่าเขาประกอบฉากอะไรเปล่า จริงๆ
เอ๊ะ
จริงๆไม่ใช่ของเขาเขาไม่ได้ทำเลยพี่ไม่รู้เรื่องเลย อย่าแกล้งอย่ามองมันขำ
เอาที่จากการผมประเมินนะผมขอประเมินว่าสิ่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยคนในบ้านเรา
เพราะอะไร
หนึ่งคือดินดินมันคือดินที่เราปลูกต้นไม้
เออ
สีดำเนี่ยใบไม้นี่ก็เช่นกันก็เป็นใบไม้ที่อยู่ละแวกเนี่ยในบ้านหมดเลยที่มันตกมาจากของโครงการตกมาข้างล่างตลอดเพราะว่าผมเป็นคนเก็บเพราะฉะนั้นผมผมประเมินว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีคนแกล้งผมอยู่ในบ้านนี้
ใคร ไม่ใช่เขาแกอย่ามองเขาแบบนั้นไม่ใช่เขาจริงๆหรือว่า ทีมงานสักคนหนึ่งแค้นแกวะ
น่าจะแกล้งมากกว่า เพราะเกิดคนแค้นจริงอะตอนเขียนชื่อผมไว้อะ
เออ
จะไม่มีทางเผาให้เหลือชื่อให้อ่านออกโดยธรรมชาติจะเผาจะแบบว่าไม่ได้เห็นทุกคำนี่คือเขียนทั้งชื่อและนามสกุลอันนี้คือแกล้ง แล้วต้องการให้รู้ด้วยเป็นใคร
ใครแกรู้แล้วเหรอ พี่ไม่ใช่ผมแกอย่าแกล้งเขาไม่รู้จริงๆถามไปเขาไม่รู้เขาเห็นกล่องมันอยู่ข้างล่างดูในฟุตเลยเขาไม่ได้ไอ้นี่เลยกล่องนี้มันตั้งอยู่หน้าบ้านอยู่แล้ว
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้อะ แม่
ไม่เขาไม่ได้ทำจริงๆ
ว่าใครทำก็ช่างมันอันนี้ของฉันเองฉันซื้อสเปรย์ฉีดผมมาแต่เขาแถมมาร์กหน้ามาด้วยเป็นสเปรย์ฉีดผมแข็ง เอาไว้แต่งผมให้ผมแข็งอะไรแต่เห็นเขาใช้อันนี้กันผมเลยเอามาใช้ตาม
อันนี้พี่อ่านผิดนะเนี่ย เพราะว่าความจริงแล้วมันเขียนว่าทำอะไรไว้จำได้ไหม
อ๋อ
จำได้ไหม
อืม
แล้วมันอ่านถูกได้ไงวะ
ที่แท้ ที่แท้ก็คือมึง
ก็แบบปกติเห็นพี่ทัศน์ไม่แกะกล่องอะไรเงี้ยไหนๆพี่ก็จะแกะแล้วก็เลยอ่ะสักหน่อย
อยากไม่แกะกล่องนี้นะขอ
ใช่
เขาไม่ทำแกเชื่อยัง
อืม แล้วสั่งให้เขาทำไหม
พี่สั่งให้ทำป่ะ
ไม่มีใครสั่งให้ทำ
ไม่เขาไม่ได้สั่งจริงๆ
อ๋อโอเคโอเค อะไร
เขาไม่ทำจริงๆท่านไม่ไว้ใจเขาหรือเปล่า
เขารู้แล้วไม่ทำก็ไม่ทำไง ไม่ ไม่ไว้ใจ
เขาไม่ได้รู้เรื่องเลยอ่ะ
พี่น้ำหนึ่งน้อยใจแล้ว ใส่ลายได้ลงคอทั้งที่ความจริงเป็นความคิดของครีเอทีฟช่องพี่แท้
ใครขอโทษตอนนี้ฉันจะเชื่อแกทุกอย่างแบบสุดหัวใจ
ไม่เชื่อ
อะไรที่ปลอมดูออก
อ้าว
ก็ดูคนกันเป็นดิ อันนี้ฟองน้ำฉันซื้อมาฝากแก
มันใช่ปะล่ะ
กูแค้นอีก กูแค้นมึงกูบอกเลย
ความจริงแล้วพี่น้ำหนึ่งกำลังคิดว่าลังเนี้ยเป็นหน้าพี่ทัศน์
ใช่โอ้โห คืออะไร
อ่ะเนี่ยหมื่นหนึ่ง นี่คือครีมที่เราใช้ช่วงนี้บ่อยที่สุด
เรา
ใช่เราใช้ด้วยกันได้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่อะไร อันนี้ไม่น่าใช่มั้ง อันนี้น่าจะเขาหยิบมาด้วยมั้ง อันนี้จะพบบ้านเราบ้านตั้งอยู่ข้างหน้าบ้านอะ
ใช่พี่
เอา
อุ้ยสีน่ารัก
อันนี้ก็คือ ฉันสั่งมาให้แกเองแหละ นี่ก็คือกระทะ สีพาเทวิจุมาชอบอันเก่าเห็นใช้มานานนานแถม
น่ารักมากเร็วมากเลยทุกคน
อันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องห่วงเรื่องด้ามจับเหมือนอันเก่าที่เรามีที่ราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าตอนจับร้อนๆมันร้อนมือมากเกินแล้วก็กระทะอันเก่าเรานะครับคือข้างใต้เนี้ยใช้จนขัดแล้วมันก็ลอกแบบกลายเป็นไอ้นี่ละสีแบบเหล็กเลยอ่ะมันก็ยังทนใช้อยู่
ทุกคนชอบมากเลยน่ารักมาก
อุ้ยเหมาะมือเลยพี่น้ำหนึ่งอย่างเงี้ย
ได้ไหม
อ่ะคิดซะว่าเป็นหน้าฉัน
แกทัชชี่แกไม่เชื่อใจฉัน แกต้องโดนอย่างนี้
ไม่มีแรง
เป็นไงล่ะแกฉีกไม่ได้หรอกเพราะหน้าฉันมันได้มันระเบิดแล้ว
ไม่เป็นไร
เอาฉีกไม่ได้ทั้งคู่เลยทีนี้
สุดท้ายเราก็ต้องช่วยกันสินะ ถึงจะลบความหน้าด้านของเราออกได้ กอง เก็บ ของ
ใส่พอปะนะ ใส่ของใส่อะไรก็ได้เหรอ
ใช่ ใช่น่าจะไม่มาติดไซส์แล้วล่ะดูโชว์เรา
จิ๋วมาก
เก็บของกูไม่ได้สักอย่าง โคตรเล็กไอ้บ้าเอ้ย
มีล้อด้วย
ของผมเหมือนเดิม
อะไรอะพี่
สเปรย์ฉีดผมอีกแบบหนึ่ง
ทำไมเดี๋ยวนี้สวยงามอ่ะเดี๋ยวนี้ทันรักสวยรักงามมากเลยทุกคนเอ้ยอยากประกาศเรื่องนึงไม่ได้พูดมาหลายคลิปแล้วคือต้องบอกเลยนะคะทุกคนตอนนี้ทัชชี่นั้นมีผัวเรียบร้อยแล้ว
ไม่คือสเปรย์มันมีหลายแบบไงมันมีแบบโฮระดับหกระดับหนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
ตอนแต่งผมอ่ะผมไปสังเกตมาช่างเกาหลีเขาแต่งให้ผมคือใช้ระดับอ่อนก่อนก็คือระดับสามในการจัดทรงรอบแรกแล้วเป่าเสร็จปุ๊บแล้วจัดต่อเซตเซตเซตแล้วก็ใช้ระดับใหญ่
อ๋อกล้องวงจรปิด
อ่าใช่แม่จะมาเปลี่ยนกับตัวเก่าตัวเก่ามันไม่ค่อยดี
อ๋อพังเหรอ
ใช่ภาพมันอยู่ดีก็แบบเป็นคลื่นอะไรไม่
หรือจะมีพลังงานบางอย่าง
เออใช่มีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวมาเล่าอืม
แปลกจริงอันเนี้ยแปลกแบบแปลกแปลกผมตกใจเลย
จริง
อืมแต่ไม่อยากพูดเดี๋ยวทีมงานจะกลัวกันหมด
ตอนนี้ก็กลัวละ
เริ่มกลัวละ
ตอนนี้ก็กลัวแล้วเหมือนกัน
ก็ งงเหมือนกันทุกคนแกะอยู่คนเดียวโผล่มาจากไหนไม่รู้อีกสามคน
อ๋อเป็นคนที่เสือกค่ะเพราะว่านี่ไงทำกล่องมา
ไม่เออไม่งั้นจะรู้
ทำไมกูเดินขึ้นมาปุ๊บบอกจะแกะกล่องมันวิ่งตามกันมาเลย
จริงเหรอ
เออ
อ่า
มีวางแผนไว้
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับการแกะกล่องของทัชมาทัชไม่ยอมแกะมาหลายเดือนมากๆแล้วค่ะทุกคนก็เลยมาลองแกะดูก็เจอความลับหลายอย่างว่าแอบซื้อกระเป๋าเดินทางหลายหมื่นมานะคะทุกคนซึ่งปกติถ้าอยู่อาจุมาจะไม่ซื้อเด็ดขาดเปลืองกระเป๋ามันก็เหมือนกันแหละกระเป๋าเดินทางอะ
ไม่เหมือน
เหมือน
สำหรับฉันกระเป๋าเดินทางคือ accessory มาแล้วแต่คนมองแล้วแต่มุมมองคนบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย อ่ะมันเป็นแค่ของสำหรับใช้ functional แต่สำหรับผมอะผมมองว่ามันเป็น emotional
โอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมาด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะถ้าใครอยากให้เขามาแอบแกะอะไรของทัชชี่ก็คอมเมนต์ไว้เลยวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
รอบหน้าจะแอบแกะวันไหนบอกด้วยจะให้แกะไปเลยจะได้ไม่ต้องรีบกลับ <laughs> ให้มันแกะให้เลยกูจะได้แบบมาดูทีเดียวขี้เกียจแกะเออไม่มีเวลาแกะทุกวันเนี่ย ไป
ไปแล้วพ่อจุมามี item ใหม่แล้ว
ตีดำชนะใช่ไหม ตีดำปีเลย
เป็นคนติดดิน
โอ้ติดดินจริง
โอป้าแอนอาจุมามีเช
มีเช็คมีเช็คโปรตีน plant-based มีเช็คมีเช็ครสชาติสุดฉ่ำมีเช็คมีเช็คปรับระบบเผาผลาญมีเช็คมีเช็คแค่เช็คก็สนุก
ระบบเผาผลาญมีเช็คมีเช็คแค่เช็คก็สนุก
Oppa and Ajumma มีเช็คเคล็ดลับหุ่นดีของ oppa ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
ตอนนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับสมัคร Creative and Prop หนึ่งตำแหน่ง ขอคนที่มีความสร้างสรรค์ไอเดียกระชุดกระชากรักสายงานนี้จริงๆ และตำแหน่งที่สองตากล้อง ขอเป็นผู้หญิงสามารถกำกับมุมภาพได้ ใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เป็นอึดถึกทนลุยไปด้วยกันทุกที่ เงินเดือนสตาร์ท สองหมื่นสามพัน ถึง สามหมื่น ส่งเรซูเม่และ portfolio มาได้เลยที่ ajumajob at gmail dot com แล้วมาเป็นทีมงานกับ Oppa Studio กันนะคะ เย้